ไทยไม่ได้มาจากอันไตนะครับ ดูพระเป็นใช่ไหมดูพระเก๊ดูพระปลอมเป็นใช่ไหมความรู้สึกแรกของการที่พี่เข้าคณะเนี้ยพี่พูดกับตัวเองเสมอเลยว่ากูตกงานแน่เลยว่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Found Myself ร่วมค้นหาคณะที่ชอบและนรกที่ใช่ไปพร้อมกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจ นรกขุมที่ลึกลับที่สุด ภาพจำของคณะนี้ยังคงเป็นปริศนา หลายคนบอกว่าคนที่เรียนจบไปเนี่ยต้องไปขุดสมบัตินะครับ จากปกคลิป แหมชื่อเหมือนผมเลย ก็เคยเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนสาธิตมาก่อนด้วยนะครับ ขอเชิญทุกคนไม่รอช้าไปพบกับพี่เขากันได้เลยครับ ก็คำถามแรกครับ ขอให้พี่ช่วยแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ปอมนะครับปารมี ปังยะเป็นสาธิตรุ่นสามสิบเอ็ดสเตสามสิบเอ็ดครับปัจจุบันตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรสาขาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นครับผม
ทำไมพี่ถึงเลือกเรียนอ่าโบราณคดีครับ
มันเป็นความชอบตั้งแต่เด็กครับคือเราเป็นคนชอบแบบศึกษาของเก่าศึกษาอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่านพวกงานเขียนประวัติศาสตร์แล้วก็ชอบดูการขุดค้นชอบเที่ยววัดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับไปไปไปมามามันก็เริ่มสนุกอะครับแบบเอ้ยมันมีความน่าหลงใหลในแบบอิฐเก่าๆในแบบในในแบบคลองเก่าๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ช่วยแบบอธิบายคณะหรือสาขาวิชาหน่อยครับว่าแบบ ภาพของโบราณคดีในใครหลายคนอย่างผมอาจจะเป็นแบบหนังอินเดียนาโจนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมมันมันจะนึกถึงที่แบบโอ้ยล่าสมบัติอินเดียนาโจนอะไรอย่างนั้น
ก็ช่วยแบบอธิบาย
<laughs> ก็คนจะชอบสับสนระหว่างคำว่าประวัติศาสตร์กับโบราณคดีนะจริงๆไอ้สองอย่างนี้มันคนละอันกันนะแต่ว่ามันมันมันมีความสัมพันธ์กันนะครับแต่มันไม่ใช่อันเดียวกันนะงงไหมประวัติศาสตร์นี่มันจะเป็นการศึกษาเรื่องราวของคนนะฮะเหมือนแบบ เนี่ยเหมือนแบบพี่กำลังคุยกับน้องปอมหรือน้องๆอย่างตอนนี้มันก็นับเป็นประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่โบราณคดีเนี่ยคือการค้นหาว่าแบบเออเนี่ยมันเคยมีการคุยกันระหว่างคนสองคนนี้คนสองคนนี้คือใครเราจะไปขุดต่อเราจะขุดหาหลักฐานแบบเนี้ยไปอย่างเงี้ยในอนาคตมันก็อาจจะกลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีอย่างเงี้ยครับ
ในมุมมองของพี่คิดว่าการเข้าไปเรียนหรือว่าแบบสอบ admission เข้าไปคณะโบราณคดีของศิลปากรเนี่ยครับถือว่ายากไหมครับ
มันก็ยากในระดับหนึ่งนะครับปีน้องๆยังเริ่มใช้ ที แกต ใช่ไหมอย่างปีพี่เนี่ยมันเป็นรุ่นท้ายๆของระบบแกตแปดกับเก้าวิชาสามัญและก็แกตแพดที่ไม่รู้จะแนะนำอะไรแต่ก็เก้าวิชาสามัญเนี่ยครับแนะนำเลย
ใช่ครับใช่
โบราณคดีนะครับทุกเอกเนี่ยบางเอกอาจจะใช้บางตัวต่างกันแต่ว่าสามตัวที่สำคัญเลยครับอย่าทิ้งคือไทยอังกฤษกับสังคมสามวิชาเนี่ยครับ
พี่มีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับในการสอบมีแบบไปเรียนพิเศษเสริมภาษาอังกฤษไหมหรือว่ายังไงครับ
พี่ไม่ได้เรียนเลยครับพี่ใช้วิธีอ่านทบทวนเอาครับพวก grammar พวก tense ก็จำ vocab เก่าๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองทำข้อสอบเก่าๆดูครับลองทำดูจับเวลาทำดู พยายามหาเรื่องที่ทำไม่ได้ครับแล้วก็ไปอ่านมันเยอะ
ไทยสังคมนี่พี่เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่าแบบมีความรู้พอประมาณอยู่แล้ว
สังสังคมนี่คือเราพอไหวไงฮะส่วนภาษาไทยพี่แนะนำว่าทำข้อสอบเก่ากับฝึกอ่านจับใจความเพราะว่าข้อสอบออกเรื่องนี้เยอะมากครับข้อสอบสามัญไทยเนี่ย
พี่เป็นคนที่ไม่เรียนพิเศษเลยใช่ไหมครับแบบว่าอ่านเองอย่างเดียวเลยในการสอบ admission
ไม่เรียนครับนะวันๆพี่ก็ขลุกอยู่กับไอ้ตู้ข้างหลังเนี่ยนะ
อ๋อโอเคครับผมนี่เป็นถือว่าเป็นน่าจะเป็นคนแรกๆเลยนะในในการสัมภาษณ์ที่ไม่ได้เรียนพิเศษครับตอนเข้าไปเรียนครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับคิดว่าแบบเป็นที่ที่ใช่หรือเปล่า
บอกไม่ถูกครับเพราะว่ายังไม่อยากตัดสินอะไรหลังจากไม่ได้ไปสัมผัสแบบมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่แพนว่าเอออาจจะลองย้ายไปทางมนุษยวิทยาแต่ยังอยู่ในโบราณคดีอยู่งงงงไหม คือคณะโบในไทยเนี่ยมันมีเจ็ดสาขาใหญ่ข้างใน คือมีโบโบราณคดีเอกโบโบราณคดีเอกประวัติศาสตร์ศิลปะ เอกมนุษยวิทยา เอกประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วก็เอกภาษาไทยอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสฮะเจ็ดตัว ก็คือเข้าไปครับเป็นคณะโบคณะใหญ่แต่ก็น้องๆต้องไปเลือกเรียนว่าจะเอาเอกอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ชอบสามารถย้ายเอกได้ครับสอบเทียบย้ายเอกภายในคณะได้ครับ
แบบหลังจากที่เข้าไปเรียนออนไลน์นะครับมีความชอบเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหมครับ
มันไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันก็ไม่ลดลงนะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันยังไม่ได้ลงโบราณคดีโดยตรงนะครับมันเรียนในลักษณะของพวกวิชาพื้นฐานแบบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบพวกวิชาแบบการเป็นพลเมืองที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทุกมหาลัยก็มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าโบราณคดีหรือว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในเอกพี่เนี่ยมีเพื่อนจากสาธิตไปด้วยเยอะไหมครับหรือว่ามีตัวพี่คนเดียว
ผมมีพี่คนเดียวเลยครับ
เหงาไหมครับเนี่ยไปคนเดียวหรือว่าแบบเรียนออนไลน์ <laughs> ก็เหงาอยู่แล้ว
เหงาเหงาอยู่ครับตัวนี้
ถามหน่อยว่าตอนที่เข้าไปเรียนออนไลน์นะครับต้องปรับตัวมากขึ้นไหมครับการสอบเป็นยังไงบ้างครับตอนเรียนเนะครับหรือว่าสอบออนไลน์ล้วนเลย
มากขึ้นจริงๆครับพี่พูดเลยนะว่าใครที่ไม่ชอบเขียนแบบรายงานหรือ essay ยาวๆเนี่ยหนีไปครับไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหน้ากระดาษแน่นอนอย่างเวลาเราเรียนเนี่ยเราเรียนมัธยมเนี่ยประวัติศาสตร์แบบสุโขทัยอยุธยาหรือว่ารัตนโกสินทร์เนี่ยที่ที่นี่คือเทอมหนึ่งนะครับไม่ใช่ปีนะเทอมหนึ่งจบทุกอย่างครับอัดทุกอย่างจบในเทอมหนึ่งเพื่อเป็นการปูพื้นครับ
ครับครับ ต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นไหมครับตอนอยู่มหาลัยนี่ครับหรือว่าแบบอ่านหนังสือเท่าเดิมเพราะว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว
ในมุมมองพี่พี่ว่ามันก็ต้องอ่านเยอะขึ้นนะนะขนาดพี่ว่าเป็นคนชอบอ่านพี่ก็ต้องรู้สึกว่าที่เรารู้มันก็ยังไม่พอสำหรับการใช้ครับเรียนออนไลน์มันอาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าไปเรียนที่มอเนี่ยมีห้องสมุดก็พี่เชื่อว่าเดี๋ยวไปเรียนที่มอก็อาจจะดีขึ้นครับ
คนเรียนโบราณคดีเนี่ยต้องเก่งประวัติศาสตร์สังคมใช่ไหมถึงจะแบบเรียนไปรอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เสมอไม่เสมอไปนะครับไม่เสมอไปโบราณคดีในสิ่งที่คุณต้องมีเนี่ยคุณต้องมีทักษะการสังเกตนั่นหนึ่ง สังเกตเป็นคนชอบจดบันทึกเป็นคนชอบแบบหินก้อนหนึ่งเนี่ยครับในมุมมองคนทั่วไปมันคือหินแต่ในมุมมองนักโบราณคดีอย่างเงี้ยขุดดูแบบเฮ้ยมันมีร่องรอยไหมมันมีร่องรอยของการใช้กระเทาะมันมีร่องรอยของการใช้เป็นเครื่องมือเนี่ยครับ
แสดงว่าก็คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเปลี่ยนไปในแนวศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แทนประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับมันที่บอกเลยว่าใครเกลียดวิทยาศาสตร์มีคนหนีไม่พ้นฮะคณิตศาสตร์ด้วย
เรียนประมาณไหนครับที่เป็นคณิตศาสตร์ที่ใช้ในโบราณคดีเนี่ย
คล้ายๆกับการพล็อตกราฟอะครับ เป็นการกำหนดขอบเขตขอบเขตของเขตขุดค้นนะครับอย่างหนึ่งคือการใช้ความรู้ทางเคมีในการคำนวณหาสมมติเราขุดเจอพระสักองค์นึงอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ความรู้ทางด้านวัสดุศาสตร์ว่าแบบเนี่ยเฮ้ยพระองค์นี้เป็นสำริดหรือเปล่าเป็นสำริดไหมผลิตในยุคไหนดูลักษณะการสึกกร่อนดูทาง
อืม
ดูปฏิมานวิทยาเนี่ยครับมันเป็นการใช้ความรู้ระหว่างศิลปะประวัติศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยมาผสมรวมกันครับในการศึกษาโบราณคดีเนี่ย
หลังจากเริ่มเรียนไปสักพักเรียนออนไลน์สองเทอมเนี่ยครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเอ๊ะมันมันยากกว่าที่คิดไว้ไหมหรือว่าแบบง่ายกว่าที่คิดไว้ครับโบราณคดีเนี่ย
มันก็ยากกว่าที่คิดไว้นิดหน่อยครับแต่ว่าปัญหาสำคัญก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าเหงามันเหงาครับแล้วก็มันรู้สึกว่าเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับมันเลยอาจจะทำให้การเรียนมันรู้สึกยากหรือว่าไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพที่ควรอย่างเงี้ยครับอันนี้ในมุมมองพี่นะ
มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือประวัติศาสตร์ที่แบบชอบไหมครับแบบอยากจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอย่างอยุธยาเนี่ยเราถ้าเราพูดถึงเราก็จะนึกถึงความที่มันเป็นแค่เมืองหลวงแล้วก็โดนพม่าบุกแตกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้พูดถึงเลยว่าแบบเฮ้ยหลังจากกรุงแตกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมีคนเข้ามาอยู่ไหม
ครับ
ในเกาะเมืองอยุธยามีใครมาอยู่มีชุมชนอะไรบ้างมีการฟื้นตัวของเมืองยังไงอย่างเงี้ยครับอย่างที่พี่ชอบตอนนี้กำลังอ่านพัฒนาการของชุมชนเมืองสมัยใหม่อยุธยาที่เริ่มต้นที่หัวรอก็ขยายเข้ามาในเกาะเมืองจากการปรับแก้พระราชบัญญัติโบราณสถานสมัยคณะราษฎรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้มันเกิดการพัฒนาของเมืองแถวๆตรงตลาดหัวรอครับหัวรอกับเจ้าพรมอ่ะเข้าไปเส้นนั้นนะ
ครับผมครับผม
เราจะเห็นตึกสไตล์ของอาร์ตเดโคบางส่วนซึ่งมันเป็นมรดกตกทอดของ ยุคคณะราษฎรอยู่หรือว่าถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็ลองออกไปทางผักไห่อย่างเงี้ยครับเป็นชุมชนริมน้ำ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องอันนั้นคือเรื่องของท้องถิ่นนะฮะซึ่งเราไม่ค่อยสนใจกันนะฮะเราจะไปสนใจกับตัวอยุธยาที่มันเป็นประวัติศาสตร์แบบเชิงชาตินิยมมากกว่าอย่างเงี้ย
มีเรื่องที่แบบคนไทยส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับประวัติประวัติศาสตร์ไทยไหมครับแบบมีเรื่องไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบคนอาจจะเข้าใจผิดไหม
อย่างแรกเลยคนไทยไม่ได้มาจากอันไตนะครับใช้คำว่ามันสรุปไม่ได้ครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยมันเกิดจากการผสมปนเปครับของคนชนชาติไทยครับที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของจีนไล่มาจนถึงตอนเหนือของเราแถบเชียงใหม่แถบล้านนาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ไมเคิลไนท์เคยกล่าวไว้คำหนึ่งที่ชอบมากคนไทยเป็นลูกผสมระหว่างพ่อจีนกับแม่อินเดียออกมาเป็นคนไทยคนไทยเนี่ยมีลักษณะการผสานของสองวัฒนธรรมใหญ่เนี่ยในในภูมิภาคเอเชียของเราคืออินเดียกับจีนมารวมกันโดยคนไทยนะครับเราเป็นชาติที่ใช้ชีวิตอยู่กับวัฒนธรรมของหลายๆอย่างอ่ะโดยมันยังมีความเป็นตัวเราอยู่อ่ะเนี่ยแหละ
อืมครับ
ถ้าจะให้พี่นิยามความเป็นไทยนะนี่คือความเป็นไทยสำหรับพี่
ช่วงอยู่บ้านเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วกันครับอ่านหนังสือเยอะไหมหรือว่าแบบมีอะไรทำบ้างตอนที่เรียนออนไลน์อะ
ชื่อหนังสือว่าโบราณคดีสำหรับเยาวชนนะพี่ว่าข้อมูลมัน ละเอียดในการทำให้เราเข้าใจว่าโบราณคดีคืออะไรครับแต่โบราณคดีในไทยเราเนี่ยมันมันไม่ใช่ศาสตร์ที่ได้รับความนิยมนักนะฮะมันเลยทำให้คนมีความเข้าใจว่าแบบเอ้ยดูโบราณคดีเนี่ยดูพระเป็นใช่ไหมดูพระเก๊ดูพระปลอมเป็นใช่ไหมโบราณคดีเนี่ยขุดไดโนเสาร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้โบราณคดีไม่มีขุดไดโนเสาร์นะครับเรามีแต่ขุดกระดูกคนนะครับเราศึกษาเรื่องของคนนะครับใครที่สนใจทางแบบอยากขุดไดโนเสาร์อันนั้นแนะนำให้เป็นโรงเรียนภาควิชาบรรพชีวินของคณะธรณีวิทยาของจุฬานะครับ
ต้องขุดสมบัติหรือขุดกระดูกจริงๆใช่ไหม
เฉพาะเอกโบราณคดีครับขุดจริงๆอย่างปีสามปีสี่เนี่ยลงพื้นที่ลงไปดูไซต์งานจริงๆลงไปขุดเลยครับเราบางทีก็อาจจะได้เจอแบบหม้อไหอุปกรณ์ดำรงชีพอันนี้คือในเบื้องต้นนะหรือว่าถ้าแจ็คพอตหน่อยก็อาจจะเจอกระดูกคนนะฮะซึ่งมีทั้งยุคประวัติศาสตร์หรือก่อนประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยครับซึ่งในไทยเราเนี่ยมีแหล่งโบราณคดีอย่างเงี้ยให้ขุดอยู่เยอะมากเลย
มองตัวเองในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้าเป็นแบบไหนบ้างครับหลังจากที่เรียนจบไปแล้ว
เอาตรงๆเลยนะความรู้สึกแรกของการที่พี่เข้าคณะเนี้ยพี่พูดกับตัวเองเสมอเลยว่ากูตกงานแน่เลยว่ะชีวิตมันคือการเรียนรู้อะครับ คือเรามาเรียนเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยฉันมาเรียนโบราณคดีเนี่ยฉันจะต้องอยู่ในสายงานโบราณคดีฉันจะต้องไปรอสอบเป็นข้าราชการกรมศิลป์อย่างเดียวเอ้ยมันไม่จำเป็นนะฮะ อย่างที่บอกครับโบราณคดีมันคือการศึกษาเรื่องของอดีตมันคือการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กับสังคมมาผสมกันในการที่เราจะทำความเข้าใจอดีตทำความเข้าใจมนุษย์อย่างเงี้ยครับ มันมีการเรียนเรื่องของภาษาเรื่องของวัตถุเรื่องของศิลปะด้วยซึ่งพี่ว่ามันสามารถประยุกต์ได้หลายสายงานนะครับขึ้นอยู่กับว่าน้องจะเป็นอะไรพี่ๆศิษย์เก่ายุคก่อนเนี่ยมีทั้งเป็นนักโบราณคดีเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักทำสารคดีเป็น content creator ข้าราชการกระทรวงอื่นๆอย่างกระทรวงการต่างประเทศนี่ก็มีนะมีคณะโบราณคดีเป็นสายงานด้านวัฒนธรรมหรือไปทำงานร่วมกับองค์กรอย่างศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรอย่างเงี้ยครับศึกษาด้านมนุษย์ศึกษาด้านประวัติศาสตร์ไปสอบเทียบเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยได้หมดครับแต่ว่า มีหมดทุกสายงานจริงครับแต่ว่าเป็นนายกยังไม่มีนะ
<laughs> ไม่แน่พี่อาจจะเป็นคนแรกนะครับที่ได้เป็นนายกจากการเรียนโบราณคดีครับผมถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยยังอยากเรียนโบราณคดีอยู่หรือเปล่าหรือว่าเอาสายอื่นดีกว่า
ยังอยากเรียนอยู่ครับยังอยากเรียนอยู่เพียงแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้มีความรู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งคือเราน่าจะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษให้มากกว่านี้ด้วยความที่วงการโบราณคดีบ้านเรามันไม่กว้างใช่ไหมถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็ยังชอบเรียนโบราณคดีอยู่ครับแต่อาจจะแบบที่อาจจะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มสักหน่อยเพื่อให้แบบอ่าน paper อ่านงานวิจัยของทางตะวันตกได้อย่างเงี้ยเราจะได้คุยกับเขาได้มีโอกาสนำเสนอผลงานให้เขาแบบเพื่อต่อยอดเป็นโอกาส โอกาสทางด้านการศึกษาหรือการทำงานในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
ในมุมมองของพี่ครับสาธิตให้อะไรกับพี่บ้างขณะที่เรียนอยู่ในโรงเรียนครับ
ถ้านับถึงแค่ปัจจุบันเนี่ยนะความทรงจำในช่วงอยู่สาธิตนี่มันเป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดเลยจริงๆนะสังคมสาธิตเนี่ยมันมีความสนุกอยู่มันมีความพิเศษของมันอยู่ซึ่งพี่บอกไม่ถูกอะแต่ตอนเราอยู่เราจะไม่คิดถึงมันนะแต่พอเราออกมาแล้ว ฉันอยากกลับไปเรียนมัธยมใหม่คือวิชาการอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญนะสำหรับการเก็บเกี่ยวความสุขในชีวิตสาธิตแต่พี่ว่าสิ่งที่เราได้คือเราได้ประสบการณ์เราได้ลองอะไรใหม่ๆสังคมโรงเรียนเรามันเล็กกันนะครับมันทำให้เราแบบคือไปไหนอะถึงแม้เราจะจำชื่อเขาไม่ได้มองปาดเดียวปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันเด็กสาธิตนี่เอ้ยไอ้นี่มันรุ่นน้องเราไอ้นี่มันรุ่นพี่เรานี่เอออยากให้ความรู้สึกอย่างเงี้ยมันกลับมาอยากให้น้องๆมันได้รู้สึกเหมือนว่าโรงเรียนนี้มันแบบเฮ้ยสวัสดีครับพี่สักเอหนึ่งสวัสดีครับสักเอสองอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยอยากให้ความรู้สึกอย่างนี้มันกลับมาจริงๆถ้าให้พูดนิยามคำเดียวของสิ่งที่สาธิตให้ก็คือเพื่อน เพื่อนเลยกับประสบการณ์ก็ฝากถึงน้องๆว่าสามปีหรือหกปีเนี่ยอย่าคิดว่ามันนานนะมันเร็วนะเก็บเกี่ยวความสุขให้คุ้มครับให้คุ้มค่า ชีวิตไม่ได้มีแค่การเรียนอย่างเดียวฮะมีการเรียนนอกห้องเรียนมีการฝึก
อืม
ประสบการณ์ฝึกการใช้ชีวิตในสังคมอย่างเงี้ยครับเออ ลองดูลองอะไรใหม่ๆครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะเรียนโบราณคดีบ้างครับ
ถ้าน้องเป็นคนชอบแบบเฮ้ยผมชอบพีระมิดนะพี่ผมอยากขุดแบบ โอ้วิหารพาร์เทนอนแบบอีกอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้เรียนไฮโปรกราฟิกใช่ไหมไม่ครับต้องขอเกริ่นว่าโบราณคดีเนี่ยมันเป็นโบราณคดีไทยเนี่ยเป็นสายตะวันออกนะมันเป็นหลักสูตรที่มีความชาตินิยมนิดๆอยู่ในตัวมันนะก็ฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาว่าเฮ้ยเราลองถามตัวเองเราเป็นคนชอบแบบ ชอบออกสำรวจหรือเปล่าชอบเดินทางไหมชอบลงพื้นที่ไหมแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยไปกินอยู่ลำบากหน่อยเพื่อเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงชุมชนเข้าถึงโบราณสถานอย่างเงี้ยครับถ้าอยากพิสูจน์อยากลองอะไรนะว่าเราชอบสาขานี้หรือเปล่า ลองซื้อตั๋วรถไฟครับขึ้นไปทักเชียงใหม่ขึ้นไปสุโขทัยอย่างเงี้ยลองไปกินนอนอยู่กับ โบราณสถานอยู่กับชีวิต ในต่างที่ต่างถิ่นสักหน่อยหนึ่งว่าเราชอบไหมเราซึมซับมันไหมแบบหรืออย่างใกล้บ้านเนี่ยอยุธยาก็ได้ในโรงเรียนเราเลยนะในสาธิตเนี่ย พักกลางวันหรือว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยลองเดินไปแถววัดสวนหลวงค้างคาวก็ได้วัดบางลมอ่ะข้างๆข้างๆข้างๆมอเนี่ย
ครับผมครับผม
ข้างๆมอเนี่ยลองเดินไปดูมารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบไหมเราชอบอิฐเก่าๆเราชอบอะไรอย่างนี้ไหมเราอยากค้นหาไหมว่าทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ทำไมมีวัดนี้อยู่ตรงนี้แล้วจะมีวัดอื่นๆอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้คือจุดเริ่มเลยที่จะทำให้เรารู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบโบราณคดีหรือเปล่าสำหรับพี่นะ
ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อ่ามาให้สัมภาษณ์ รุ่นน้องทุกคนในวันนี้นะครับ